สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็สิมาซ่อม เครื่อง เครื่องฉีดน้ำนะครับ เจ้าของเพื่อนบอกว่ามีอาการดูดนะครับ จับแล้วดูดอย่างนี้นะครับ จับดูดนะครับนี่ ผมมาในแถวเมืองเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองให้เบิ่งนะครับ ก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับ ผม อ่าผมทำการเสียบปลั๊กนะครับเบิ่งนะ <coughs> ผมใช้ตัวนี้ test นะครับ ถ้ามันมีไฟรั่วมันจะแดงนะครับ มันติดติดติดนะครับ ผม แสดงว่ามีไฟรั่วนะครับ ผม จับแล้วมันสะดุดนะครับสะกิดนะครับแต่ขอ อถอดเบิ่งถอดฝาเบิ่งปลั๊กก่อนนะครับ ผมอ่าโอเคครับ นี่ครับผม <coughs> ถอดฝาครอบออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ ภายในนะครับ อันนี้ก็ เบิ่งแล้วมันก็ นะครับเบิ่งไปเบิ่งมานะครับ ผม ผมก็จะเจอตัวนี้นะครับ อาจจะเกิดจากสาเหตุตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันจะหลุดแน่บหลุดแน่นะครับ มันจะไปโดน เหล็กโดนน้ำโดนอย่างนะ เดี๋ยวผมจะลองพันสายเข้าไปให้มันดีๆก่อนนะครับนี่ จุดนี้นะครับนี่ มันแตกมันบิ่นเนี่ยนะครับนี่ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมขอ พันให้มันดีๆก่อนแล้วค่อยมาเทสอีกทีนึงนะครับ ผม ว่าเกิดจากสาเหตุอย่างนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับผมเบื้องต้นผมก็ ขันสายให้แน่นก่อนนะครับนี่ขันสายให้แน่นแล้วก็ เอาผ้าเทปพัน เอาไว้ก่อนนะครับไม่ให้มันคายนะครับ เดี๋ยวมันจะไปแตะตัวถังนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะเทสอีกทีนึงนะครับ ผมจะใช้มิเตอร์วัดอีกทีนะครับ มีไฟรั่วไหมนะครับ ผมนะ โอเคนะครับ ผมมันก็เกิดได้หลาก หลายสาเหตุนะบางทีเกิดจากตัวนี้นะครับ ขดลวดนะครับอาจจะมีการช็อต ตัวถังนั่นเองนะครับ อันนั้นอาจจะต้องทำการอาบน้ำยาใหม่นะครับอาบน้ำยามานิดใหม่นะครับ ผม โอเคครับ เดี๋ยวลองก่อนนะครับ ผม ครับผมหลังจากที่แก้ไขจุดที่คิดว่ามัน มัน มันรั่วแล้วนะครับ ผมก็จะมาใช้มิเตอร์นะครับนี่ ตั้งสเกลคูณหนึ่งโอห์มนะครับ ตั้งสเกลคูณหนึ่งโอห์มนะครับ ดูนะครับ ตั้งสเกลคูณหนึ่งโอห์มนะครับ test มิเตอร์ก่อนนะครับนี่ ผมจะวัดที่ปลั๊กนะครับ สายเส้นหนึ่งวัดที่ปลั๊กนะครับอ่าอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่า นี่สายเส้นหนึ่งจับที่ปลั๊กนะครับ อีกเส้นหนึ่งผมจะไปจิ้มที่ตัวถังนะครับ ตัวถังดูเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ นะ เข็ <coughs> มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับแล้วก็แสดงว่าไม่มีไฟรั่วนะครับ แต่ถ้ารั่วก็อาจจะนิดหน่อยนะครับ แต่เพราะว่ามันไม่รั่วเลยนะครับตัวนี้นะครับ ความต้านทานเอาสเกลสักคูณ คูณ สิบ เค ไปเลยนะครับ มันจะขึ้นไหมนะครับ ดูนะครับ คูณ สิบ เค จะขึ้นไหมนะครับ มาดูความต้านทานนะครับ ใช้สเกลคูณ สิบ เค นะครับ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ความต้านทานสูงมากนะครับ ไม่รั่วแน่นอนนะครับ ผมนะ อีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกขั้วหนึ่งนะครับ มาจับที่อีกขาหนึ่งนะครับ ผมนี่ อีกขาหนึ่งนะครับ จิ้มอีกทีนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับ ผมว่า <coughs> มั่นใจได้นะครับว่าไม่รั่วนะครับ <coughs> สาเหตุไฟรั่วไฟจับแล้วดูดน่าจะเกิดจาก เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผม ที่ผมพันผ้าเทปนะครับ มันจะทำท่ามันจะหลุดนะครับ ผมมันจะเห็นทองแดงนะครับ อันนี้ผมจะใช้มือจับเลยนะครับ ผมทำการเสียบปลั๊กนะครับ ลองดูนะครับมา ลองดูกันเลยนะครับ นะเปิดนะครับ ผม จับได้นะครับ ผม จับได้นะครับ จับได้นะครับ จับได้ ไม่ดูนะครับ ไม่ดูนะผม อ่า เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเห็นภาพอีกทีนึงนะครับ ผมจะใช้ มิเตอร์นะครับ ตั้งไว้ยุ่งกัดไว้ ตั้งสเกล ไฟ เอ ซี นะครับ มาดูที่ไฟรั่วไหมนะครับ มิเตอร์ผมนี่ก็จะจะเล็ดตัวนิดนึงนะครับ ใช้สเกลห้าสิบโวลต์ เอ ซี ไปเลยนะครับ ให้โวลต์ต่ำกับไฟบ้านนะครับให้ไม่เห็นสังเกตจะได้สังเกตได้ง่ายนะครับ ถ้ามันรั่วไม่รั่วนะครับ เดี๋ยว แก้สายก่อนแป๊บนึงนะครับ ผมจะเปิดนะครับ ผมจะแตะแตะที่ตัวผมก่อน ผมจะเอานิ้วจับเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะดูมิเตอร์นะครับ ถ้าไฟรั่วนะครับ มันจะวิ่งผ่านมิเตอร์แล้วมามาที่มาที่นิ้วผมนะครับมา ผมทำการเปิดนะครับดูนะ ผมจะจับเส้นหนึ่งนะครับนี่จับเส้นหนึ่งผมจะจิ้มนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีโวลต์นะครับ ผม ไม่มีโวลต์เลยนะครับ ถ้าถ้ามันดูดเนี่ยไฟเข็มมิเตอร์จะขึ้นนะครับ จับได้แน่นอนนะครับนี่ จับได้แน่นอนนะครับนี่ จับที่ตรงโลหะนี่ครับ จับได้ครับ ชัวร์นะครับผม สาเหตุเกิดจากตรงที่ผมมานะครับ ตอนนี้ผมพันผ้าเทปมาเรียบร้อยนะครับ น่าจะได้แล้วครับ ผมจะไปลองให้เขานะครับ ไปลองที่ ก๊อกน้ำนะครับ ให้มันใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับ เริ่มครับ กันเลยครับ